ครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องเราก็ไม่ใช่คนดี
ปฐมกาลบทที่ 44 โยเซฟกักตัวเบนยามินไว้ โยเซฟสั่งผู้ดูแลบ้านของท่านว่าจัดอาหารใส่กระสอบของคนเหล่านี้ให้เต็มตามที่จะขนไปได้และเอาเงินของแต่ละคนใส่ไว้ในปากกระสอบของเขาใส่จอกของเราคือจอกเงินนั้น ไว้ในปากกระสอบของคนสุดท้องกับเงินค่าข้าวของเขาด้วยผู้ดูแลก็ทำตามที่โยเซฟสั่งเมื่อเวลารุ่งเช้าผู้ดูแลก็ให้คนเหล่านั้นออกเดินทางไปพร้อมกับลาของพวกเขาเมื่อพี่น้องออกไปจากเมืองไม่ไกลนักโยเซฟสั่งผู้ดูแลว่าลุกขึ้นไล่ตามคนเหล่านั้นเมื่อไปทันแล้วให้ถามว่า ทำไมพวกเจ้าจึงทำความชั่วตอบแทนความดีเล่าจอกนั้นเป็นจอกที่เจ้านายของข้าใช้ดื่มและใช้ทำนายไม่ใช่หรือพวกเจ้าทำเช่นนี้ผิดมาก
ครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราจากพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ด้วยกันเราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับถ้าคุณอ่านพระคัมภีร์วันนี้แล้วคุณลองไม่ดูหัวข้อผมนะคุณคิดเรื่องอะไรครับ คุณอาจจะคิดเรื่องสะสมใช่ไหม คิดเรื่อง ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ต่างตอบแทนแล้วใช่ไหม ขอ คุณเขียนคอมเมนต์ของคุณความคิดเห็นของคุณได้เลยนะครับและผมยินดีที่จะรับฟังแล้วก็เห็นด้วยนะครับหลายความคิด แต่วันนี้ผมอยากให้คุณมองสิว่า โยเซฟก็ไม่ใช่คนดีนะครับ โยเซฟบอกผู้ดูแลบ้านอย่างนี้ครับว่าจัดอาหารใส่กระสอบ ให้เต็มตามที่จะขนไปได้นะโอ้โหให้เยอะเลยนะครับแต่ไม่ได้ว่า แต่เขาตั้งใจอะไรเขาบอกให้เอาเงินใส่กลับไปอีกนะ ยังไม่พอนะใส่จอก ของโยเซฟอะครับ จอกที่โยเซฟใช้ในการทำนายหรือว่าอาจจะเป็น ดูหรูหรานะ แล้วก็ให้ใส่ไว้ใน ข้าว กระสอบของเบนจามิน น้องคนสุดท้องนะครับ กับเงินด้วยผู้ดูแลก็ทำตามที่โยเซฟสั่ง เมื่อรุ่งเช้า ผู้ดูแลก็ให้คนเหล่านั้นเดินทางไปนะครับผู้ดูแลรู้อยู่แล้วในใจนะว่าเดี๋ยวต้องมีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อพี่น้องออกไปไม่ไกลนักครับโยเซฟอีกแล้วครับสั่งผู้ดูแล ลุกขึ้นตามไล่คนเหล่านั้น ไปให้ทันแล้วให้ถามอย่างนี้ครับว่าทำไมพวกเจ้าจึงทำความชั่วผู้ดูแลก็รู้อยู่แล้วเขาไม่ได้ทำความชั่ว ทำไมเจ้าทำความชั่วตอบแทนความดีเล่า ใช่ไหมครับฉบับกรีกบอกว่าทำไมจึงขโมยจอก ที่เป็นของนายเขาอะจอกเงิน นะครับ จอกนั้นเป็นจอกที่เจ้านายของข้าใช้ดื่มและใช้ทำนายไม่ใช่หรือพวกเจ้าทำเช่นนี้ผิดมาก พวกคนใช้ของโยเซฟผู้ดูแลนะครับ ก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าโยเซฟวางแผนอย่างเงี้ย อย่างนั้นวันนี้ โยเซฟก็ไม่ใช่คนดีครับ ทำไมไม่ คุยกับพี่น้องล่ะ บางคนอาจจะบอกงี้นะคุณอาจจะบอกว่าอ๋อเขาอยากทดสอบไงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะดูเรื่องนั้นต่อไปนะครับแล้วเราก็จะได้ข้อคิดแน่นอนแต่เวลาเนี้ยครับโยเซฟทำไมต้องให้เขาออกไปก่อน ทำไมต้องให้เขา ขนข้าวให้เต็มแล้วก็ทำเหมือนจะกลับบ้านละ ไปละ เสร็จแล้วก็เล่นงานน้องคนสุดท้อง แต่เรารู้ใช่ไหมว่าโยเซฟไม่ได้เจตนาจะทำร้ายหรอกนะครับแต่เขาต้องการให้พวกนี้กลับมาและเขาก็วางแผน อย่างที่ ให้พวกนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยแต่พวกนี้จะรู้ได้ไงจอกโยเซฟอยู่ที่ไหนนะครับอาจจะเข้าไปกินข้าวในบ้านแล้วเห็นโยเซฟดื่ม แล้วเป็นยังไงครับ วางแผน ให้น้องคนเล็กเป็นคน เอาจอกไป วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับพระคัมภีร์กำลังบอกว่า โยเซฟ ก็วางแผนนะครับ แล้วเขาก็วางแผนที่จะจับพวกพี่น้อง แล้วก็จะเอาน้องคนเล็กไว้ ดังนั้น เราก็คงรู้ว่ามันก็จะต้องมีพี่ที่ เสียสละนะมีคนที่พิสูจน์ให้เห็นหรืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องต่อไปนะครับแต่วันนี้คนที่วางแผนนะผมว่าเขาก็ไม่ใช่คนดีแล้วครับ เพราะว่าเขาวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่าง มันเป็นแผนที่อยากจะจับ บางทีวันนี้พระคัมภีร์กำลังบอกอย่างนี้ครับว่า คุณกับผมเราก็ไม่ใช่คนดีอะครับบางทีเราก็มี favor คนเหมือนกันเราก็มี ชอบไม่ชอบเราก็มีอยากจะแกล้งเขาหรือเปล่าหรือ โดยที่เราทำอย่างสุจริตนะ ก็แค่ให้เขาต้องกลับมาแล้วเพื่อเราจะพิสูจน์อะไรบางอย่างหรือเปล่า วันนี้ผมเชื่อว่า ผม ไม่บอกว่าคุณแล้วกันนะครับผมก็ไม่ใช่คนดีครับ พวกเราก็ไม่ใช่คนดีครับบางทีเราก็ คิดไม่ออกคิดตามใจของเราบางทีเราก็มีความรู้สึกโกรธ ที่คนอื่นทำไม่ดีกับเราเราก็อยากจะพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกอยากจะดูซิว่าคนนั้นน่ะ กลับใจหรือยัง แล้วด้วยความรู้สึกของเราเราอาจจะบอกเขายังไม่กลับใจหรอก ฉันต้องพิสูจน์อีกฉันต้องเล่นงานเขาหรือฉันจะต้องใช้โอกาสนี้ที่จะ เอาให้ได้ เราก็ไม่ใช่คนดีแล้วครับ วันนี้ขอพระเจ้าที่จะสอนเราเรื่องนี้ด้วยกันครับ เรารู้ครับว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นนะครับที่ยุติธรรม ที่เป็นผู้ที่เที่ยงธรรม แล้วหลายหลายครั้งถ้าเรามีอำนาจหรือเรามีสิทธิ์ เราก็อาจจะไม่ใช่คนดีที่จะทำสิ่งที่ ดียุติธรรมให้กับคนอื่นหรอกครับ ผมอยากจะพาคุณมาดูพระคัมภีร์โรมบทที่5ดีกว่าครับ ในเมื่อเราไม่ใช่คนดีแล้วเราจะทำไงดีครับ โรมบทที่5บอกงี้ครับว่า ผล ของการถูกชำระให้ชอบธรรมครับ เพราะว่าเราเป็นคนที่เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อไม่ใช่โดยการกระทำดังนั้นทางพระเยซูคริสต์เราจึงมาอยู่ในร่มพระคุณครับ เรามายืนอยู่ในร่มพระคุณเราชื่นชมยินดีในความหวังว่าจะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้า ยิ่งกว่านั้นอีกครับ ยิ่งกว่านั้นอีกเราชื่นชมในความทุกข์ยากด้วยเพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากทำให้เราทรหดอดทน และความอดทนทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าใช้ได้การที่เป็นเช่นนั้นทำให้มีความหวังความหวังไม่ทำให้ผิดหวังเพราะความรักพระเจ้าหลั่งเข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้กับเราแล้วเอาละครับวันนี้เราจะมารับกัน5เท่าเลยครับ ขณะเมื่อเราอ่อนกำลังอยู่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราในเวลาที่เหมาะสมครับมีน้อยคนที่จะตายเพื่อคนชอบธรรมแต่อาจจะมีคนตายเพื่อคนดีก็ได้ครับ และพระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราครับคือหนึ่งครับ ขณะที่เราเป็นคนบาปอยู่พระเจ้าสิ้นพระชนม์เพื่อเรานะครับดังนั้นเราถูกชำระให้เป็นคนชอบธรรมแล้วครับโดยพระโลหิตของพระองค์ครับสองครับเราพ้นจากพระพิโรธ ของพระเจ้าโดยพระองค์ครับเราเห็นคำว่ายิ่งกว่านั้นไหมครับและว่าขณะที่เราเป็นศัตรูกับพระเจ้าเราได้กลับคืนดีกับพระองค์ครับสามนะครับโดยพระบุตรได้สิ้นพระชนม์เพื่อเราครับยิ่งกว่านั้นอีกเมื่อเราได้กลับคืนดีแล้วเรารอดโดยพระชนชีพของพระองค์ครับ สี่ครับและไม่ใช่เพียงเท่านั้นครับเรายังชื่นชมยินดีโดยทางพระเยซู ผู้เป็นเหตุให้เราคืนดีกับพระเจ้าครับวันนี้เราได้5เท่าแล้วครับ เราไม่ใช่คนดีครับแต่ว่าพระเจ้าของเราทรงประทานให้กับเราถึง5เท่า ทั้งที่เราไม่สมควรได้ เราเหมือนเบนจามินครับกินอิ่มแล้วอิ่มอีกให้เราอย่างมากมาย วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับแม้ว่าเราอาจจะเป็นคน จิตใจไม่ดีคิดไม่ดีแต่ขอพระเจ้าชำระเราเมื่อเราอยู่ใต้ร่มพระคุณของพระองค์แล้วให้เราพยายามเป็นเหมือนพระองค์ครับถ้าวันนี้คิดได้อะไรสักอย่างครับก็ขอพระเจ้าช่วยเราให้เราเป็นให้เหมือนพระองค์ให้ได้มากขึ้นครับถ้าจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆของเราที่มีอยู่ทุกวันนั้นขอพระเจ้าให้เราเปลี่ยนเราให้เราเหมือนให้เราใกล้ โดยที่เราทุกวันมาเข้าเฝ้าพระเจ้าครับ วันนี้เราเองจึงสำรวจตัวเองและรู้ว่าเรามีจุดบกพร่องหลายอย่าง และขอพระเจ้าชำระเรา และด้วยสิ่งนี้ครับทุกวันนะครับที่เราสำรวจตัวเราเรารู้ว่าเราไม่ใช่คนดีเราจึงจำเป็นต้องอยู่ใต้ร่มของพระองค์ เวลาที่ความบาป สิ่งที่ตกใส่เราเราสามารถที่จะรอดได้โดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดชำระเรา พระเจ้าข้า จากการกระทำจากความคิดของเราจากชีวิตของเราที่บางทีไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์อย่างที่ควรจะเป็น และขอพระองค์ทรงโปรดให้เราเองที่จะ กลับใจใหม่ได้ทุกวันให้เราที่จะเห็นสิ่งผิดที่เรายังคงหรือคิดหรือยังดำเนินชีวิตอยู่อย่างนั้นและเปลี่ยนเราทุกวันให้เราเหมือนพระองค์ให้ได้มากขึ้น เราอธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกคนที่จะสามารถ เข้ามา อยู่ภายใต้ร่มพระคุณของพระองค์ด้วยกัน เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอย่างน้อยวันนี้นะครับอย่ากลับไปคิดว่าเฮ้ยเรามันไม่ใช่คนดีเว้ยนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถเป็นคนดีได้ครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ